สวัสดีครับผมเชนณัชพลเชื้อปัญญาโรจน์ครับรับบทเป็นพันธ์ครับ
ครับโอปอลนะครับกิตภาธรชวันวัชรากรครับขอเล่นเป็นโยครับ
ครับผมก็ character ของพันนะครับ พันเนี่ยเป็นแวมไพร์นะครับที่อาศัยปะปนอยู่กับมนุษย์เนี่ยมานานหลายร้อยปีนะครับผม พันเนี่ยปกติอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยได้พบกับโยนะฮะที่ร้านต้มเลือดหมูนะครับโดยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็สงสัยกันว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้ถึงชอบกินต้มเลือดหมูเหมือนเราแบบมากๆขนาดนี้อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็จนวันหนึ่งโยเนี่ยได้มีโอกาสย้ายเข้ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เดียวกันกับผม จุดนี้ก็เลยเป็น จุด พัฒนาความสัมพันธ์นะครับแต่ จะพัฒนาไปทางรูปแบบไหนจะมีอุปสรรคยังไงยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับก็สำหรับ character ของโยนะครับโยเป็นเด็กนิเทศครับที่มีความขี้เล่นสดใสครับแล้วก็ โดยโดยที่พื้นฐานเดิมของโยเนี่ยโยจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวครับแล้วก็วันหนึ่งเขาก็ได้เจอกับชายต้องสงสัยครับว่าอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าใช่โยก็เลยทำทุกวิถีทางครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพื่อตามสืบชีวิตของเขาครับใช่ครับแล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามใน episode ที่หนึ่งของ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
<laughs>
อันนี้เป็นผลงานเรื่องแรกของพี่แขวนที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกในเอ่อสำหรับการแสดงของผมครับ
นี้เป็นไงบ้างคะพี่เขาแนะนำอะไรให้เราบ้างไหม
ก็มีหลายอย่างครับเช่นแบบ เอ่อก่อนเข้าซีนอย่างเงี้ยพี่เชนก็อาจจะบอกว่าแบบซีนที่ซีนนี้แบบว่าเล่นประมาณนี้พี่พี่คิดว่าควรเล่นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีแบบว่าคำแนะนำจากประสบการณ์ที่พี่เชนเคยผ่านๆที่ผ่านๆให้ให้ให้กับผม
เชนเป็นไงบ้างลูกศิษย์เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยอย่าเรียกว่าลูกศิษย์เลยครับบอกว่าเป็นการแชร์แชร์แชร์ประสบการณ์กันมากกว่าครับเพราะว่าเผื่อว่ามีอันไหนที่น้องสามารถเอาไปใช้ได้เนี่ยผมก็แบบเหมือนช่วยๆกันครับผมใช่
อันนี้เป็นการร่วมงานกับพี่แชมป์เป็นยังไงบ้างสำหรับผู้กำกับ
สนุกครับจริงๆต้องบอกว่าพี่แชมป์เป็นคนที่ชิลมากครับแล้วก็วัยรุ่นมากอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเรา คุยกันแล้วเราเข้าใจกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้งานที่ออกมาแบบว่าค่อนข้างค่อนข้างง่ายครับ ใช่
สำหรับผมก็ กับพี่แชมป์ก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกครับแล้วก็สนุกดีครับพี่แชมป์เป็นคนที่ หาหาอะไร <laughs> มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลาครับในกองแล้วก็ขี้แกล้งแล้วก็ซนมากด้วย
อันนี้นักแสดงค่อนข้างเยอะเนาะเป็นบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยสนุกครับวุ่นวายดีผมผมรู้สึกว่าเหมือนว่ามาเจอกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเราไม่ค่อยได้มาออกเกาออกกองแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนมาเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ใช่ครับ feel ในการไปกองก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเวลาเราไปโรงเรียนมัธยมก็จะได้เจอเพื่อนๆได้แบบว่าเล่นสนุกได้พูดคุยเฮฮาครับแล้วก็บรรยากาศไม่ได้กดดันมาก
แล้วเราแบบว่า สนิทกับทีมงานทุกคนหมดเลยครับมันก็เลยแบบจอยกันหมดเลยครับ
มีตัวป่วนกองไหมคะไหนไหม
อ๋อพี่เชนนี่แหละครับตัวป่วนกอง ใช่ครับ
ก็ถูกครับก็ถูก
ก็คือพี่เชนคือถ้าเขามีเวลาว่างนะครับเขาก็จะเดินไปแบบหาพี่ทีมงานคนนี้คนนู้นบ้างคนนี้บ้างแล้วแบบเนี่ยแบบชี้ไปแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว energy ผม drop ไงผมก็เลยต้องแบบว่า active ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วบทบาทเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเป็นแวมไพร์อย่างเงี้ยใช่ป่ะมันยากไหมสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่ามันก็มีความยากบ้างแล้วก็มีความง่ายบ้างครับอย่างถ้าเกิดบอกว่ายากก็คือในเรื่องของการใช้ภาษาของของตัวละครนี้เพราะว่าอยู่มาหลายร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้คำศัพท์ที่โบราณบ้างอะไรอย่างเงี้ยมี แนวคิดที่ ผ่านประสบการณ์มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นความยากที่ผมต้องแบบไปปู backstory ของตัวละครนี้ครับผม
แล้วได้ดู teaser ที่ออกมายัง
teaser teaser เราได้ดูแล้วครับผมแล้วแล้วก็วันนี้วันนี้น่าจะมีเอ่อ trailer นะครับออก trailer แต่ว่า trailer อะผมแอบเห็นหลังบ้านมาแล้วใช่ครับ
แล้วเรามองแล้วเราคาดหวังไงบ้างเหมือนแบบมี feedback จากคนที่ดูร่วมกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง trailer ใช่ไหมครับ
ใช่
trailer ตอนนี้ผมยังไม่ ยังไม่ยังไม่ทราบ feedback เลยว่าเป็นยังไงแต่ว่า คิดว่าต้องออกมาดีทุกคนน่าจะชอบเหมือนที่ผมชอบแหละ
แล้วเอ่ออย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ
จะ on air วันที่สิบสี่เราคาดหวังยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ครับ
ก็ ส่วนตัวผมเองก็คิดว่า ทุกคนนักแสดงทุกคนครับแล้วก็ทีมงานทุ่มเทกับเรื่องนี้มากครับความคาดหวังของผมก็คือหวังว่าทุกคนจะชอบมันนะครับ ใช่
อันนี้มีนัดไปดู อี พี แรกด้วยกันคะ
มีนะครับมีมี
ครับที่ออฟฟิศ
นัดที่เอ่อ Feel Good ครับก็เหมือนแบบว่าทาง เอช แปด ก็จะร่วมด้วยเหมือนกันครับผม
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่จะได้ดูวันที่สิบสี่บ้าง
ครับผมยังไงก็ ฝากทุกคนนะครับเพราะว่าซีรีส์ของเราจะ on air วันที่ สิบสี่ นี้จริงๆผมก็ คาดหวังคาดหวังไหมก็คาดหวังให้ทุกคนแบบว่า enjoy กับกับซีรีส์ของเรามีความสุขกับซีรีส์ของเราแล้วผมเชื่อว่าพอทุกคน happy อ่ะมันก็เหมือนเราได้กำไรแล้วอ่ะแล้วก็ ทุกคนอย่างอย่างที่น้องบอกเลยว่าทุกคนอ่ะตั้งใจมากจริงรวมถึงตัวเราก็ค่อนข้างแบบว่าไปทำการบ้านมาแล้วก็อยากอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆครับ
นะหวัง
หมายถึงขอ
หมายถึงว่าอ่ะ
คาดหวังแล้วก็
อ๋อ
คาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับก็คาดหวังว่าอายุมั่นขวัญยืนจะเป็นซีรีส์ที่สร้างความสุขให้กับทุกคนในทุกๆวันพุธนะครับแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบมันครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกผมด้วยนะครับ
ทุกวันเพราะที่วันอะไรนะ
อ๋อสามารถติดตามพวกผมได้ทางเอ่อช่องสามนะครับทุกวันพุธเอ่อสี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ
ใช่ครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง วี ที วี นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่วางเลยก็ได้